เอาไปที่ คุณสุทธิชัยหยุ่นกันหน่อย นะเออช่วงนี้เราก็เป็นแฟนคุณสุทธิชัยหยุ่น อย่างเหนียวแน่นเช่นเดียวกัน นะครับ คุณสุทธิชัยหยุ่นวันนี้นะครับ เอ่อโพสต์เรื่องอะไรบ้างบอกว่าไทยคือคนป่วยแห่งเอเชีย นะ ไทยคือคนป่วยแห่งเอเชีย นะครับ คืออะไรไทยคือคนป่วยแห่งเอเชีย ก็คือคุณสุทธิชัยหยุ่นเนี่ยกำลังจะบอกว่า โอ้ประเทศไทยเราเนี่ยนะ มันแย่แล้วเวลาเราเหลือน้อยมากแล้ว นะครับ เวลาเราเหลือน้อยมากแล้ว ผมก็ไปดูคอมเมนต์เนี่ยนะครับหลายคอมเมนต์เนี่ย นะ ก็ ไปโต้แย้งคุณสุทธิชัยอยู่ เยอะเหมือนกัน นะครับเช่นคนที่เขาอยู่ในอังกฤษในสหราชอาณาจักรหรืออยู่ในอเมริกาเองเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าที่อังกฤษนี่ป่วยมากกว่านะ หมายถึงว่าเขาวัดจากไหนดูจากเรื่องของอัตราเงินเฟ้อเรื่องคนว่างงานเรื่อง อะไรต่างๆค่าเงินที่มันตกลงเรื่องเศรษฐกิจเรื่องสินค้าเรื่องค่าครองชีพ คือคนไทย หลายคนที่อยู่ต่างประเทศเขาก็พยายามจะสะท้อนว่า เฮ้ยบ้านเราเนี่ยมันมีปัญหาจริงแหละแต่มันก็ไม่ได้แบบโอ้โหเลวร้าย อย่างที่พยายามจะปั่นกันมาก นะ คือตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับ มันมีสองเรื่องควบหนึ่งเรื่องเลือกตั้งสส เพื่อไปจัดตั้งรัฐบาล สองคือเรื่องการทำประชามติ ว่าเราจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบในการจัดตั้ง ไม่ใช่การจัดตั้งในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ นะฮะ แน่นอนคนส่วนส่วน หนึ่งนะครับที่เขา เลือก พรรคส้มเนี่ยนะเขาก็จะคู่กับการกาเห็นชอบอันนี้ก็ไม่ว่ากัน แต่เหตุผลที่เขาเอามาอธิบายเนี่ยอันนี้ต้องถกเถียงกันหน่อย นะครับ ถกเถียงกันหน่อยว่าที่บอกว่าประเทศไทยเนี่ยมันล้าหลัง มันจมปลักอยู่เนี่ยเป็นเพราะรัฐธรรมนูญ ปีหกสิบนะคือเขาพยายามอธิบายคู่กับหนึ่ง ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าการเมืองเราเนี่ยมันอยู่แบบการเมืองแบบเก่า นะเราต้องการคนใหม่ๆเข้ามาบ้างสินะถ้าอยากอยู่อย่างเดิมเนี่ยก็เลือกพรรคเก่าๆไป นะ ถ้าอยาก เดินหน้าให้ประเทศเดินหน้า ก็เลือกพรรคประชาชนเลือกพรรคส้ม เช่นเดียวกัน ถ้าอยากเห็นเมืองไทยรุ่งเรืองวิไลชัยโย นะเศรษฐกิจดีหุ้นขึ้นก๋วยเตี๋ยวขายได้เยอะต้องเห็นชอบกับการทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เพราะรัฐธรรมนูญปีหกสิบมันมีปัญหานู่นนี่นั่นประชาชนไม่ได้มีส่วนร่วมนู่นสารพัดสารเพยกขึ้นมาอ้าง คำถามว่ามันจริงหรือเปล่า รัฐธรรมนูญมันเป็นยาวิเศษหรือเปล่าครับ ไม่ใช่ครับ คุณจะเอาประเด็นไหนล่ะ บอกรัฐธรรมนูญปีหกสิบประชาชนไม่ได้มีส่วนร่วมในการร่าง อ่าและการที่ประชาชนเนี่ย ไปโหวตรับรองเห็นชอบ สิบหกล้านแปดแสนเสียงเศษๆเนี่ย และเป็นเสียงข้างมาก อันนี้ไม่ได้เป็นรัฐธรรมนูญที่มาจากประชาชนดอกหรือ นะ ประชาชนต้องไปเขียนเองเลยเหรอถึงจะเรียกว่ารัฐธรรมนูญที่มาจากประชาชน นะ ไม่มีหรอกครับ ไม่มีประเทศไหนประชาชนไปนั่งเขียนกฎหมายเองแล้วออกมาตราหนึ่งแล้วเขียนแล้วก็ส่งกันมาแล้วโหวตไม่มี ก็มีตัวแทนทั้งนั้นจะตัวแทนแบบไหนก็ตาม สอง รัฐธรรมนูญทำให้ประเทศ ล้าหลังมีปัญหาระบบการเมืองเสื่อมทรามอ่ะมาดูรัฐธรรมนูญที่เขาบอกว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่ดีที่สุดเป็นประชาธิปไตยที่สุด รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ หรือหลายคนเรียกรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน รัฐธรรมนูญธงเขียวมาเพราะตอนนั้นมีการรณรงค์นะรณรงค์กันผมก็ไปโหวตรับรองรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ด้วยเช่นเดียวกัน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากการใช้รัฐธรรมนูญปี สี่สิบ คืออะไรครับ เราได้ยักษ์ตัวใหม่ที่หลุดออกมาจากตะเกียงชื่อว่าทักษิณชินวัตร นะ แทนที่ไอ้ยักษ์ที่หลุดมาจากตะเกียงอลาดินเนี่ย มันจะมาทำ ที่ดีที่สร้างสรรค์บ้านเมืองนะขอไปสามอย่างมันทำหลายเรื่องเลยที่ไม่ได้ขอเลย เพราะรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ เนี่ยนะครับจึงทำให้คนไทยรู้จัก ศัพท์คำหนึ่ง ที่ บอกว่า ผลประโยชน์ทับซ้อน conflict of interest แต่ก่อนเนี่ยเราไม่ค่อยได้ยินกันหรอกคือมันมีมานานแล้วแหละแต่ว่าคนไทยรู้จักคำนี้มากขึ้นจากรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ที่มันมีช่องว่าง ไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะมันมีช่องว่างช่องโหว่ เห็นไหมครับ ทักษิณขึ้นมาเป็นผู้นำควบรวมพรรค แล้วก็มีการเลือกตั้งสว นะก็ไปจัดการสวซะมาเป็นพวกตัวเองตอนนี้องค์กรอิสระอะไรก็ก็อยู่ในมือหมดเลยจะตั้งใครเป็นกรรมการองค์กรอิสระก็ต้องผ่านสวสวก็อยู่ในอาณัติของทักษิณสภาผัวสภาเมียนะเออสภาคนขับรถอะไรก็ว่ากันไป นี่ไงรัฐธรรมนูญที่มาจากประชาชนมีสสรร่าง และมันมีหลักประกันอะไร นะ เหมือนที่กำลังจะอยากให้มีสสรเนี่ย นะครับ หนึ่งเรารู้จักคำว่า ผลประโยชน์ทับซ้อนสอง เรารู้จักคำว่าคอทุจริตเชิงนโยบาย นะ ทุจริตเชิงนโยบายแต่ก่อนนี่คนไทยไม่เคยได้ยินหรอกครับทุจริตเชิงนโยบาย เรารู้เราเห็นแต่ข่าวนักการเมืองกินเปอร์เซ็นต์กันเฉยๆ ใช่ไหมเออ นะ เขาบอกว่านักการเมือง ที่บุญน้อย ก็กินอิฐกินทรายไปนะนักการเมืองที่บุญมากหน่อยก็กินบ้านกินเมืองนี่ภาษาสมัยก่อนผู้ใหญ่เขาพูดกัน แต่เราไม่เคยได้ยินคำว่าทุจริตเชิงนโยบาย พอทักษิณมามีอำนาจอย่างต่อเนื่องเป็นนายกสองสมัย คนไทยรู้จักทุจริตเชิงนโยบายซึ่งมันหนักกว่ากินอิฐกินหินกินทรายเยอะ ออกกฎหมายมาเนี่ย ได้ประโยชน์หมื่นล้านห้าพันล้านกฎหมายดีๆไปแก้ให้ได้เข้าประโยชน์กับธุรกิจตัวเอง เปลี่ยนภาษี เปลี่ยนค่าสัมปทานเป็นภาษีสัมปทานมิตรแบบนี้เป็นต้น นี่ไงครับ แล้วรัฐธรรมนูญปีสี่สิบมันกันอะไรได้บ้างไหมล่ะ และมันก็กลายเป็นบาดแผลที่ทำให้สังคมไทยเนี่ยแตกแยกกันมาตลอดเวลาจนพัฒนามาถึงณปัจจุบัน มีเสื้อเหลืองเสื้อแดงนะอพอเสื้อเหลืองต่อต้านทักษิณก็ตั้งเสื้อแดงขึ้นมาเงินเยอะตั้งวิทยุชุมชนใครจะทำวิทยุชุมชนแจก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  คนไทยก็ฆ่ากันรบกัน วันนี้มีเสื้อส้มมาอีก มาจากหน่อเนื้อเดียวกันนี่แหละ เห็นไหมครับว่ารัฐธรรมรัฐธรรมนูญมันไม่ได้เป็นของวิเศษอะไรเลย ไม่ว่าคุณจะให้นักวิชาการที่เก่งกล้าสามารถที่สุดมาเขียนมาร่าง หรือจะให้ประชาชนแบบโอ้ประชาธิปไตยทางตรงแบบกรีกเลย แบบสมัยเอเธนเลย นะเอามา ทุกจังหวัดอาจจะสมมติเรามีเจ็ดสิบหกจังหวัดเอาไปร่างจังหวัดละสิบมาตราแบ่งกันไป มันก็ไม่ได้มีหลักประกันอะไร นะฮะเอาคุณบอกคุณไม่ชอบนักการเมืองบ้านใหญ่คุณคิดว่าร่างรัฐธรรมนูญใหม่มันเนี่ยนะครับ คุณจะป้องกันนักการเมืองบ้านใหญ่ได้เหรอถ้าสมมติว่าคุณรังเกียจบ้านใหญ่เขา ไม่มีหลักประกันอะไรครับ ไม่ได้บอกว่าปีหกสิบมันแก้ไม่ได้มันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ห้ามแตะต้องก็แก้ไปสิครับ ในเมื่อมันไม่ใช่ยาวิเศษเราจะต้องเสียเงินหมื่นล้านไปเพื่ออะไร เพื่อความสะใจว่ากูชนะเหรอ เอาหมื่นล้านเนี่ยนะครับ เอาใครมีเครื่องคิดเลขอยู่ในมือกดให้ทีดิ ไปทำโครงการคนละครึ่ง สมมุติอย่างนี้นะอ้าวผมนึกเร็วๆเนี่ย นะ ได้กี่คน เอาให้คนละสี่พันนะอ่ะ ได้กี่คน อ่ะนุ่นกดเครื่องคิดเลขซิได้กี่คนเออเอาล้านหารสี่พันเนี่ยได้กี่คน นะครับเศรษฐกิจมันกระจายเท่าไหร่ นะ หรือง่ายๆเลยนะครับ
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบคนเหรอ ไม่ใช่ละ เออหมื่นล้านนะ
หมื่นล้าน
เออหมื่นล้านไม่ได้สองร้อยห้าสิบ เออ
สองพันห้าค่ะ
นะ ฮะ
สองพันห้า
อืมไม่ใช่ละนะ เอาไม่เป็นไรนะเอาง่ายๆเลย เอส เอ็ม อี
สองล้านห้า
เออได้สองล้านห้าไม่ใช่สองพันห้าคนนี่นะขนาดให้กดเครื่องคิดเลขนี่นะ โอ้นะเดี๋ยวให้พี่บุญยอดติวคณิตศาสตร์ให้หน่อยพี่บุญยอดเก่งเลขนะ หมื่นล้าน ถ้าเราเอาไปให้พ่อค้าแม่ค้าที่ทุกวันเนี้ยนะหาบเร่แผงลอยรายย่อยเนี่ยที่มีทุกข์ระทมกับการที่ต้องส่งดอกดอกเบี้ยหดโอด กับพวกไอ้เงินกู้ แจ็คเก็ตหนังเงินกู้มอเตอร์ไซค์เนี่ยเงินเงินกู้เงินด่วนอะไรต่างๆเนี่ยหลายคนโอ้ยขายดีแต่ไม่พอไม่พอกินไม่พอใช้เพราะต้องส่งดอกเบี้ย เอาง่ายๆเลยหยาบๆเลยเอาเงินหนึ่งหมื่นล้าน ไปให้ พ่อค้าแม่ค้ารายย่อยแบบเนี้ย นะครับ ยืม แบบไม่มีดอกเบี้ยหรือร้อยละหนึ่งต่อปีเอา ไม่ต้องให้ฟรีเดี๋ยวไม่จ่ายกันร้อยละหนึ่งต่อร้อยละบาทต่อปี คุณจะช่วย พ่อค้าแม่ค้ารายย่อยที่มีปัญหาหนี้สินและขาดเงินทุน ได้หนึ่งล้านคน อันนี้แหละครับมันชัดเจนเลย คุณจะไปหลักประกันได้ยังไงว่ามีรัฐธรรมนูญแล้วฉันจะขายก๋วยเตี๋ยวดีขึ้น ฉันจะมีลูกค้ามา กินอาหารในร้านฉันมากขึ้นมาตัดเสื้อกับฉันมากขึ้นไม่มีหลักประกันอะไรหรอกครับเราใช้รัฐธรรมนูญมาตั้งแต่ปีสองสี่เจ็ดห้าที่คณะราษฎรเนี่ยหลอกประชาชนว่ามีประชาธิปไตยแบบฉันมีระบบ constitutional อะไรเนี่ยแบบฝรั่ง ประเทศไทยจะดีขึ้น ผ่านมาเก้าสิบปีเรามีรัฐธรรมนูญยี่สิบฉบับทั้งฉบับถาวรและฉบับชั่วคราวทั้งทหารร่างทั้งนักการเมืองร่างทั้งนักวิชาการร่างทั้งทำประชามติทั้งไม่ได้ทำประชามติ ไม่ได้มีหลักประกันอะไรว่าชีวิตประชาชนดีขึ้นมาเพราะรัฐธรรมนูญ เรามีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยมันคืออนุสาวรีย์รัฐธรรมนูญนะวิ่งผ่านกันก็ไม่เห็นมีชีวิตดีขึ้นเลย มีแต่รถติดอ่ะ นะเพราะจะเสียเงินหมื่นล้านไปเพื่ออะไร นะ และคุณผู้ชมตั้งข้อสังเกตไหมครับ ตั้งข้อสังเกตไหมครับ ว่า ไอ้คนที่ บอกว่า ฉันกาไม่เห็นชอบ เนี่ยอย่างผมหรืออย่างพวกเราเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับที่บอกว่ากาไม่เห็นชอบเนี่ย คือเราก็ไม่ได้มีไปทำโป้งทำป้ายอะไรใช่ไหมเต็มที่เราก็โพสต์ เฟซบุ๊ก เราว่าฉันกาไม่เห็นชอบ แต่ไอ้ฝั่งที่รณรงค์กาให้เห็นชอบเนี่ย มันมีป้าย นะป้ายเหมือนป้ายหาเสียงเลย นะมีขบวนการรณรงค์เดี๋ยววันวันไหนไม่รู้ มันจะมีการนั่งเรือรณรงค์กันทางเรือนะจากคลองต่างๆมาบรรจบกันที่แม่น้ำเจ้าพระยาคำถามคือมันเอาเงินมาจากไหนกัน เอาเงินมาจากไหน นะครับ และขบวนการรณรงค์พวกนี้เนี่ย มันก็เชื่อมโยงกัน มันเป็นคนกลุ่มเดียวกันเพียงแต่ว่าไม่ได้บอกว่าทุกคนที่จะกาเห็นชอบเป็นคนกลุ่มเดียวกันกับพวกนี้ไม่ใช่แต่คนพวกนี้เขาเป็นตัวนำเป็นตัวสร้างกระแสแล้วให้คนในสังคมเนี่ยคล้อยตามเออจริงนะ บางคนค้าขายไม่ดี นะแล้วก็ช่วงนี้มัน ข่าวสารมันแวดล้อมก็อินแบบเออใช่ว่ะ ชีวิตเรามันย่ำแย่จริงๆเลยเนี่ยไม่ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยสิบกว่าปีที่ผ่านมาอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น มันต้องเป็นคือเราก็ต้องกล่าวโทษอะไรสักอย่างหนึ่ง นะพอดีคนพวกนี้มาบอกเนี่ยเป็นเพราะรัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ยมันเป็นรัฐธรรมนูญของผลพวงของเผด็จการบ้านเรามันเลยอยู่ในเงามืดโน่นนี่นั่น นะ เราเออใช่ว่ะ ใช่ใช่ใช่เราจนเพราะว่ารัฐธรรมนูญมันไม่ดีนะเออเราจนเพราะรัฐธรรมนูญไม่ดีเราขายของไม่ได้เพราะรัฐธรรมนูญมันไม่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องไปกาเห็นชอบ ชีวิตเราจะได้มีความหวัง นะคือไอ้เรื่องทัศนะการเห็นชอบไม่เห็นชอบเนี่ยผมก็ไม่ก้าวก่ายเคารพสิทธิ์กันนะครับอาจจะเห็นต่างกันไม่เป็นไรด้วยเหตุผลแต่ละคนก็จะมีแต่ผมตั้งข้อสังเกตว่ามันมีกระบวนการ มีกลุ่มคน ที่ทำเรื่องนี้อย่างเป็นเรื่องเป็นราว นะครับทำใบปลิวทำป้ายนะทำโฆษณา จัดกิจกรรมจัดอีเวนต์ คุณผู้ชมสงสัยไหมว่าเขาเอาเงินมาจากไหนกันใครเป็นคนให้เงินนี้ นะอันนี้ก็เป็นคำถามที่น่าคิดเหมือนกัน นะครับ ฝากไว้ให้คิดว่า เก้าสิบ ปีมีรัฐธรรมนูญมา ยี่สิบ ฉบับ มันมีส่วนอะไรกับชีวิตของเรา นะถ้าเราไม่มาดูตัวเองเออตกลงเราชีวิตที่เราดีหรือไม่ดีเนี่ยเป็นเพราะตัวเราไหม นะหรือเป็นเพราะระบบการเมืองที่ไม่ดีเป็นเพราะนักการเมืองไหม นะ นักการเมืองมันไม่ดีจริงหรือเปล่า หรือรัฐธรรมนูญมันไม่ดีหรือนักการเมืองมันไม่ดี นะเออคุณคิดว่าเขียนรัฐธรรมนูญมาอาสมมุติเนี่ย นะ คนเห็นชอบ มากกว่าคนไม่เห็นชอบขั้นตอนต่อไปก็คือไปลงในรายละเอียดเช่นก็จะต้องมีสสลนะสสลก็จะมานั่งประชุมกันมีคณะกรรมาธิการยกร่างนะนู่นนี่นั่นสสลเราก็ต้องเลี้ยงสสลอีกจ่ายเงินเดือนสสลอีกนะเสร็จปุ๊บ ก็มาเถียงกันว่าอามาตราหนึ่งหมวดหนึ่งหมวดสองตกลงจะแก้หรือไม่แก้นะอ่าไอ้พวกอยากแก้ก็บอก ไม่ได้หรอกมันเกี่ยวพันกันหมดแล้วไม่แตะต้องสถาบันหรอกตอนนี้มันบอกว่าไม่แตะต้องจริงครับ แต่ณวันที่เขามีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ไม่มีหลักประกันอะไร นะครับไม่มีหลักประกันอะไรเลยที่จะบอกว่าไม่มี การไปแตะต้อง นะ พวกนี้เนี่ยเวลาเขาอำนาจน้อยเขาแรงน้อยเขาก็อำพราง วัตถุประสงค์หรือเป้าหมายที่แท้จริงของเขาไว้ นะเหมือนเวลาเขาจะพูดเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยเขาก็บอกพูดไม่ได้หรอก นะ มันมีหนึ่งหนึ่งสองอยู่ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองสิ ผมจะพูดให้ฟัง อะไรแบบนี้เห็นไหมพอวันนี้กระแสแรงๆเนี่ยเขาบอกเขาไม่มีนโยบายนี้ในพรรคแล้วนะเออ นะครับ ก็รอดูคิดกันดูแล้วกันว่า ในเมื่อมันไม่ใช่ยาวิเศษเนี่ยเราจะต้องลงทุนถึง หมื่นล้าน เชียวหรือเอาเงินตรงนี้ไปทำอย่างอื่น ดีไหม นะเออนี่คุณ ไดโน่บอกรัฐธรรมนูญเท่ากับแก๊สโซฮอล์ นะใช่เหมือนโฆษณาแก๊สโซฮอล์นะเอออะไรไม่ดีไปโทษแก๊สโซฮอล์หมดเลยแต่ว่าตอนนั้นคนไทยยังไม่รู้จักแก๊สโซฮอล์ นะครับตอนนี้ใครๆก็ไปโทษรัฐธรรมนูญกันหมดเลยแล้วราวกับว่าโอ้ถ้าเราเรายังใช้รัฐธรรมนูญหกสิบอยู่นี่นะประเทศมันจะแบบจมอยู่ในปลัก นะฮะจมอยู่ในปลักเลย ไอ้เรื่องใหม่กับเก่าเนี่ย นะคือคนเชียร์พรรคส้มเขาพยายามจะสร้างวาทกรรมว่า เราไม่อยากเห็นประเทศเปลี่ยนแปลงหรอ นะฮะ ให้คนใหม่ๆเขาลองทำดูบ้างสิ ถูกไหมล่ะไอ้พรรคการเมืองนักการเมืองพวกนี้มันหน้าเก่ามันทำมากี่สมัยแล้วไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นเลย นะเอาคนใหม่ๆเข้ามา